โอ้โห
ไม่บอกครับ
ไหนๆมาใกล้ชิดขนาดนี้ อยากจะให้บอกรัก TWILIGHT โดยที่ไม่มีคำว่ารักครับ ให้น้องแจ็คกี้เขาคิดก่อนนะครับ เติร์ดลุยฮะบอกรักโดยที่ห้ามมีคำว่ารัก
ผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะฮะ
<laughs> ครับผมได้ครับให้เขาคิดก่อนนะฮะส่วนพวกเราอยากบอกรัก
หมดเวลาครับ
TRINITY ไหมจ๊ะ เก็บไว้ก่อน <laughs> เชิญครับพี่เช่บอกรักแฟนๆหน่อยฮะ
ผมชอบการที่ทุกคนถือโทรศัพท์มาเตรียม ถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงมากครับ
เขาลุ้นอยู่เขาลุ้นอยู่
เขาลุ้นอยู่ครับผม
ครับผม
รอต่อไปครับ
เอ้ย
รอต่อไปครับผมไม่บอกครับ
ว้า
เป็นไงล่ะไม่มีทำให้ฟินอะไรทั้งสิ้น
ว เฮ้ยแค่นี้พี่ก็ฟินแล้วฟินไหมพวกเรา
ไม่ เขาปากบอกฟินข้างในบอกว่าทำไมพี่ชิไม่พูดสักที ครับก็เก็บไว้นะครับผมเผื่อสักวันนะครับ เผื่อจะมี อะไรนะฮะ ไม่บอกครับ
ไม่บอกครับนี่แหละนี่คือสไตล์ของพี่เช่ไงโอเค
เป็นไง anti climatic
เท่มากพี่เช่
สุดยอด
เท่มาก
สุดยอด
นี่คือการบอกรักในสไตล์
เชื่อได้หรือเปล่านะ
<laughs> นี่คือการบอกรัก
ถ้าเกิดอยากได้ยินคำแบบเรียกว่าโดนใจต้องให้สองคนนี้พูด
เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่ก็โดนใจแล้วการที่จะให้เช่บอกรักใครมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเป็นสไตล์ของเขาอย่างนี้
โอ้ย พี่โด่งจบดีขอบคุณครับ
<laughs> ที่ไม่มีคำว่ารัก
สบาย สองคนนี้สบาย
เติร์ดครับ จะบอกด้วยท่า
หนักกว่านี้ไหมเดี๋ยวนวดให้
จะบอกด้วยท่าเหรอ
ครับ
อะไร
เสร็จแล้วไง
ไม่
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
มือสั่นเลยนะบอกว่าอะไรนะ
ด้วยสายตาเหรอ ฮะคืออะไร
บอกแล้วไง
บอกแล้ว
บอกไปแล้วมันเร็วมาก
ไอ้ที่สั่นแบบนี้เหรอ
ใช่ คือมันไม่สามารถมองด้วยตาทันไง
โอ้
นี่มันสาย The Flash นะ Speed เหรอสาย Speed
ครับ
แล้วมือสั่นคืออะไร
มือสั่นอยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่งกินกาแฟมา
ครับผมนี่คือการบอกรักสไตล์เติร์ดคือมันไปแล้วโดยที่คุณอาจจะมองไม่ทัน
เราส่งผ่านสายตาไงครับ
โอ้ย
คิดไม่ออก
ไม่เห็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องมองมาฝั่งนี้ ข้างบนไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่บอกรักด้วยสายตานะจ๊ะสำหรับ เติร์ด นั่นคือการบอกรักด้วยสายตา
ครับ
แจ็คกี้ครับบอกรักแฟนๆโดยไม่มีคำว่ารักยังไงดีครับ
คนนี้คนพีคครับเชื่อผมว่า
โอ้ โหจับตามองเลย
เนี่ยคาดหวังแล้ว
ทำอะไรไป Twilight แบบกรี๊ดแน่นอนครับ
ใช่ครับ
คือจับตามองนะครับ
เพราะว่าน้องผมคือที่สุดครับผมแบบเวลาคิดหรือพูดอะไรคือทุกคนก็จะแบบโอ๊ยจะกี้จะกี้หมดครับเชื่อผมฮะ
อุ้ย เอาแล้วไง
นี่คือตัวตึงที่สุดในวงผมแล้วฮะ
เอ้ย โอ้ปูมาใหญ่ขนาดนี้งานนี้
กำลังพูดให้มีเวลาคิดอยู่นี่ไง
ครับผมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ยื้อเวลาให้อยู่
เออ
นี่ผมก็นั่งฟังพี่
ไม่ใช่เขาพูดให้เป็นไรคิดอยู่
ผมก็หยุดคิดไป โอเค
ปูมาใหญ่ขนาดนี้เราต้องบอกนะครับแจ็คกี้เชิญครับ
ใช่ คิดออกยัง
ยังเลย
อ๋อนี่คือที่กำลังหมุนเก้าอี้นี่คือหาองศาที่ใช่ในการพูดอยู่
ใช่ ช่วยคิดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ก็คิดที่
ช่วยคิดหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยไม่เอาสไตล์ของเราเลย
เอาสไตล์ของเราเลย
ใช่ สไตล์ปอร์เช่สไตล์เติร์ดแล้วก็ต้องสไตล์ของแจ็คกี้ครับยังไงฮะ พี่แจ็ค
เฮ้ยยากอ่ะ เอาเป็น
เดี๋ยวคิดไปเดี๋ยวบิวให้
ครับผม
โอเคครับก็ กินข้าวเยอะๆนะครับ
อุ้ย
ได้ปะ
ได้
ได้ไอ้นี่ก็ไม่มีคำว่ารักไง
อะไรไม่รู้ผมให้กินไปก่อนนะ
เออได้อยู่เพราะครั้งนี้ผมบอกว่าดื่มน้ำไม่เยอะนะครับเพราะผมคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
ไม่มันคือการแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
ใช่ ครั้งหน้าเดี๋ยวเตยก็บอกว่านอนเยอะๆนะครับ
ใช่
ครับ
นะครับเฮ้ยแต่นี่คือการแสดงความเป็นห่วงใยว่าเจอหน้ากันแล้วรู้เลยถ้าเกิดแจ็คกี้พูดคำนี้คือเขารักพวกคุณนะ
ทานข้าวได้ยังครับ ไปกินเลยครับไปกินเลย
นะ
เฮ้ยนี่เขาบอกเขาไม่ได้ถามเขาบอกเขาไม่ได้ถาม
กินข้าวเยอะๆนะ
กินข้าวเยอะๆนะครับ
โอเค นะครับเป็นคำถามที่ แล้วก็เป็นคำตอบที่น่าจะโดนใจนะ